ไทยลาวย่าไปตามลำโขงกินอุบลของเฮานี่งามอีหลีตัวละทานตาอ่อนซ้อนตัวละแม่อันผู้ใดได้ไปแวะชมความงามสามพันบวกของคนเห็นอยู่หันมีแต่แม่นบอนเดียวเชิญท่านไปท่องเที่ยวอยู่อำเภอโพไซ ไปบ่ไกลดอกเด้อครับจากอุบลของเฮานี่ลูกหลานชาวนารีนำชุดการแสดงอ่อนซ้อนสามพันบวกมาฝากทานอ้อยทานแม่นซอย
โพไซ ไปฮอด สามพัน โบกนะครับพี่น้องจะได้เห็นความสวยงามของ แองนา แดงจากโรงเรียนนารีนุกูลขอเสียงตบมือให้กำลังใจกับผู้แสดงจากโรงเรียนนารีนุกูลอีกครั้งหนึ่งครับ
ลูกหลานจากนารีนุกูลครับเสียงแค่นบสินเสียงเพชรยังบตา เสียงระดับตกโกงนำรวยชาวอีสาน
Dancing passengers is, uh, is the dance from Narinukul School. Narinukul School is one of the major uh, secondary schools in Ubon Ratchathani province. Uh, they are performing the dance called Sampan Bok dance. Sampan Bok is uh, a natural attraction in Ubon.
ลายไทยนะคะที่ประกอบไปด้วยลายกนกเปลวกนกก้านเทศกนกใบเทศกนกก้านขดแล้วก็ช่อลาย
ตามมาด้วยการแสดงนะครับประกอบต้นเทียนจากชุมชนวัดพระธาตุหนองบัวคือการแสดงจากมหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยี
And ladies and gentlemen, the performance accompanying They are going to perform the dance called Admiring Isan.
ที่ทุกมือนี่เพื่อนเรียนว่ารูปแบบโมเดิร์นนะครับ
ขอขอบคุณท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิรศักดิ์จินารัตน์นะคะท่านอธิการบดีกิติคุณดรจินติยาจินารัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นโดยเฉพาะนักแสดงทุกคนกว่าหนึ่งร้อยชีวิตนะคะมาแสดงรำออนซอนฮุงเฮืองเมืองอีสานเป็นการแสดงของนักเรียนนักศึกษาจากชมรมศิลปะวัฒนธรรมสืบต่อกันมาในโอกาสทั้งสิบสองเดือนในแต่ละปีนะคะซึ่งประเพณีทั้งสิบสองเดือนที่ชาวอีสาน
ยังยิ่งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายในการแสดงชุดนี้ยิ่งใหญ่อลังการครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องประกอบ ต้นเทียนนะครับจากวัดพระธาตุหนองบัวสำหรับวัดพระธาตุหนองบัวตั้งอยู่ถนนธรรมวิถีภายในวัดนี่ก็มีสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์สร้างขึ้นเป็นสัญลักษณ์ครบรอบ ยี่สิบห้า ศตวรรษของ พระธาตุหนองบัวครับ
Ladies and gentlemen, you are enjoying the dance from the Eastern University of Management and Technology, performed by one hundred students.
อยากให้ตกมาสิ้นประวัติศาสตร์การจุดประทีปยิ่งใหญ่ตะการพวกเราชาวบ้านร่วมกันเวียนเทียนเดือนสิบสองกองบุญกฐินทั่วทุกถิ่นอีสานบ้านเอาถวายผ้าแด่พระคุณเจ้าที่ได้เข้าสู่ประตูนิพพาน
สำหรับการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีเรื่อยเรื่องหงเฮืองเมืองถ้ำงานลำเทียนพรรษาภูมิปัญญาชาวอุบลในปีนี้ ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนนะครับในทำการประชาสัมพันธ์และก็มีการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศและก็ยังมีทางด้านสถานี
Is uh, the dancing group from Ubon Ratchathani Rajabhat University. They are from the Faculty of uh, Business Administration and Management.
ค่ะแล้วก็กระบวนประกอบต้นเทียนพรรษา วัดมหาวนารามนะคะ จากคณะบริหารธุรกิจและการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ จะเป็นการ แสดงอุบลราชธานีค่ะ จะเป็นการ แสดงเซิ้งแมงผู้ตอมดอกนะคะขอขอบคุณท่านอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยวัฒน์บุญทริกท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนลินีทองประเสริฐคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ มีนักแสดงทั้งหมด
สำหรับต้นเทียนนะครับจากชุมชน วัดพงศรีเมืองนี่เป็นต้นเทียนตีพิมพ์ขนาดใหญ่ขนาดของต้นเทียนขนาดของขบวนรถต้นเทียนยาวสิบเมตรกว้างสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรส่วนของต้นเทียนเส้นผ่าศูนย์กลางสี่สิบห้าเซนติเมตรหมายถึงพระพุทธเจ้าทรงประกาศ ขอเสียงตบมือต้อนรับชุดการแสดงจากโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีดอกบัวงามนำสู่อาเซียนครับ
ค่ะขอขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการอภัยบุญสามค่ะท่านรองสนันสายงามรองศักดิ์พลภูขามคมรองอมรินทร์สุวรรณโกศและรองเอกสิทธิ์จุลโคตรรวมทั้ง
ที่ทรงพระชนมาอยู่แปดสิบสี่พรรษาร่วมสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีใส่เพลงลำเพลินประยุกต์พร้อมกับสัญลักษณ์เมืองดอกบัวเป็นภูมิประเทศอาเซียนมาร่วมแสดงถ้าพี่น้องชื่นชอบการแสดงการเตรียมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนขอเสียงตบมือดังๆอีกการแสดงประกอบต้นเทียนจากวัดพงศรีเมือง สำหรับวัดพงศรีเมืองก็อยู่ใกล้ๆผู้สร้างวัดนี่คือ ท่านเจ้าอริยวงศาจารย์ญาณวิมลอุบลสังฆปาโมกเจ้าคณะเมืองอุบลราชธานีในสมัยพุ่น เพิ่นได้มาอุบลราชธานีและก็สร้างหอพระพุทธรูปขึ้นเป็นที่ประดิษฐาน หอพระพุทธนะครับมีจิตรกรรมฝาผนังทุกด้านเขียนขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามอาคารที่สำคัญอีกหลังหนึ่งก็คือหอพระไตรปิฎกเป็นหอไตรที่สร้างด้วยไม้ตั้งอยู่กลางสระน้ำเป็นที่เก็บรักษาพระไตรปิฎกป้องกันบ่ให้มดปลวกไปกัดทำลาย ปัจจุบันนี้ก็ยังคงความสวยงามและก็เป็นที่น่าศึกษาครับก็อยากจะขอเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปเยี่ยมนะครับไปเบิ่ง
And gentlemen, please enjoy the dance from Anuban Ubon Ratchathani School.
ปั๊มน้ำมันเอสโซกิโลศูนย์เป็นจุดสุดท้ายครับ มีจุดการแสดงทั้งหมดสี่จุดนำกัน
And uh, this dance today is also to honor our guests you know, from our neighboring countries uh, who come to join us in this festival this year. We have uh, delegations from uh, Laos, P D R, from Vietnam, from uh, Kingdom of uh, Cambodia. They are now watching the dance which uh, represents the ASEAN.
ค่ะก็เป็นขบวนเทียนที่ สิบสอง แล้วนะคะที่ผ่านสู่สายตาของท่านผู้เกียรติขอเสียงปรบมือให้กับอนุบาลอุบลราชธานีค่ะอาเซียนรวมใจนะคะดอกบัวงามนำสู่อาเซียนขอบคุณท่านผู้อำนวยการอภัยบุญสามนะคะ ขอบคุณคณะครูที่ได้ดูแลนักเรียนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชีวิตนะคะรวมทั้งท่านผู้ปกครองนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กับบุตรหลานของท่านและต้อง
วงชมพู่และก็นายธนพัฒน์วงชม เขาก็จะเห็นนะครับการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ
เป็นการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเข้าวัดปฏิบัติธรรม
ค่ะก็นำเครื่องอัฐบริขารนะคะแล้วก็ของปัจจัยไทยธรรมนะคะนำไปถวายแก่พระสงฆ์ที่จำพรรษานะคะสามเดือนนะคะก็จะได้มีเครื่องใช้นะคะเป็นอัฐบริขารไม่ว่าจะเป็นหยูกยานะคะใจด้วยค่ะ
Students from Najanwai schools are performing the dance called Fon Can El Pu Sao, using can to uh, to court ladies. So uh, from
สารวัน
candle procession.
Admission free, no charge for admission. So tonight is going to be the last night to have this show, this program before. And all the candle floats that will be presented candle floats. So don't miss it. Start at seven o'clock this evening.
โบราณนะคะดำเนินการโดยคณะสงฆ์และทายกทายิกาคุ้มวัดป่าแสนอุดมนะคะช่วยกันร่วมแรงร่วมใจจัดทำขึ้นมานะคะเป็นแบบต้นเทียนโบราณหมายถึงความเป็นมาของพระพุทธศาสนาที่สืบต่อกันมา เป็นรูปเรือสุพรรณก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญานะคะภูมิปัญญาของท้องถิ่นที่สามารถย่อยสลายได้นะคะไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อความ
ขบวนเทียนโบราณที่สวยสดงดงามนะครับ อีกขบวนหนึงครับมาเลยครับ จากวัดหลวงอำเภอพิบูลมังสาหารครับ
ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะประดับประดาไปด้วยวัสดุธรรมชาตินะคะก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญานะคะภูมิปัญญา
นะครับ เก็บภาพประทับใจไว้ ตามมาด้วยเทียนจากอำเภอตาลสุมนี่ก็เป็นเทียนโบราณประเภทมัดร่วมนะครับ อีกรูปแบบหนึ่ง มีใบตองมีก้านกล้วยประดับประดานะครับเป็นรูปพญานาคองค์ประกอบของต้นเทียน
ค่ะสังเกตดูนะคะว่าแต่ละต้น